เปิดภาพนิโคลร่วมเฟรมอภิรักฟอร์เรกทีดีซัมมีดีเจดังอยู่ด้วย ค่อยๆปล่อยข้อมูลเด็ดแชร์ลักไซกันออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีแชร์ลูกโซโฟอริกทีดีที่มีผู้เสียหายหลายหมื่นคนมูลค่าความเสียหายหลักหมื่นล้านซึ่งก่อนหน้าน,นี้มีการยืนยันแล้วว่านิกนิโคโบคูก้าหรือนิโกอดีพิธีกรช่องดังที่ถูกออกหมายจับคดีแชร์ลูกโซโฟอริกทีดีรดเดียวกับพิงกี้หนีหมายจับจริงโดยปัจจุบันนิกได้พาภรรยาไปใช้ชีวิตสุขสบายที่ประเทศออสเตรียและสุดเพ็ดรวบรมผู้โดนโกงจากฟอริกทีดีเด้เคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมโพภาพของนิโก้และเหล่าผู้บริหาร Forex รกทีดีโดยระบุว่านิโก้และเหล่าผู้บริหารฟอร์เรกทีดีเข้าไปมอบสิ่งของและทํากิจกรรมกับน้องๆในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนิโก้กล่าวว่าเด็กๆจะได้มีกําลังใจในการใช้ชีวิตเติบโตเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี2017 2ปีก่อนวงแตกในงานนี้มีดีเจแมนด้วยนะ5ปีผ่านไปติดคุกกับหลบหนีกันรัวๆไอ้พวกผู้บริหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี c o m ขอบคุณค่ะ